โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวขนมขนมน่ากินมากเลยว้าวว้าวนี่ของเยอะแล้วนี่ของเยอะแล้วนี่ของเยอะนี่ของพี่นี่ของพี่แล้วนี่ของเยอะนี่ของพี่นี่ของพี่แล้วนี่ของเยอะนี่ของเยอะไม่ใช่นี่ของพี่แล้วนี่ของเยอะโอเคเยอะมากเลยเยอะมากเลย
ไหนแกะสิแกะสิเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เยอะ มาก อันนี้มันเป็น
เอาอยากรู้อ่ะ
ขนมแล้วก็เป็นขนมซูชิด้วย
หรอเขาทำไงไหนดูสิ
เขาให้ทำบ้านของซูชิแต่
ไหนดูดิ ไหนแกะเลยแกะแกะ
โอเคหนูแกะไม่เป็นอ่ะแกะให้หน่อย
เอ้า แกะเลย
อ่ะแกะเลย
เออเออเออ
แกะหน่อยอีกโอ้ยแกะไม่ได้
<laughs> แกะได้ไหม
ไม่ได้แกะให้หน่อยแกะทำเป็นบ้านแกะไม่นะนี่คือของยูนะอ้าว
นี่ไงซูชิเขาทำไงอ่ะ
ว้าวสีขาวของอันนะแล้วนี่ของยูนะนี่ของยูนี่ของพี่เอาเอาของพี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยพี่รู้แล้วอันนี้ของวายุนะนี่ของยูโอ้นี่ของยูนี่นะอ่ะเอาไป
อ้าวแล้วเขาทำไงอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูสอนนะ
ยี่หวาแกะแล้วนี่ไง
อะไรนี่มันของยูนี่ของหนูโอ้มีนี้ด้วย
อันนี้คืออะไรวายุ
ตัวบอแปะ
ป๊อแปะ
ใช่
เขาทำยังไงอ่ะ
แกะใบแกะในใบในด้วยในด้วย
<laughs> มั่วตลอดหูอมก่อน
อันนี้แม่ต้องแกะสีขาวกันก่อนนะทุกคน
อ่าแกะอ่าแกะแล้วไงต่อ
แกะให้หน่อยแกะไม่ได้
เอ้ายี่หวาแกะไม่ได้อีกแล้วขอบคุณใคร
ครับแกะวันนี้ด้วยน้องเด่นพ่อยังไม่ได้แกะสักอันเลยนะ
เอาเหรอ
อะไร
เอาแกะแล้วค่ะ
ว้าวมันเป็นสีขาวจริงครับมันเป็นสีขาวจริงทุกคน
อุ้ยเป็นข้าวใช่ไหมข้าวแน่เลย
ใช่แต่ต้องทำให้มันเล็กกว่านี้นะทุกคนเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้นะทุกคน
โอ้โห
โอเคทำข้าวกันเลยทุกคน
อันนี้มันได้จริงพี่เด่น
ว้าว ไหนไหนดูสิ ปั้นปั้นปั้นถ้าออกมามันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า เอาออกมามันจะกลายเป็นข้าวจริงค่ะทุกคน อันนี้หนูเคยทำแล้วกับพี่ใครนะ ชื่อ
อ่าทำไหนเอาออกมาสิเป็นยังไง
เฮ้ยอันนี้
ไหน
เอาออกได้เอาออกไม่ได้เลยหนูนะ
เฮ้ยออกไม่ได้เลยเหรอ
อะไรของไว้ก็น่ะนู่นไง ห่วยไม่ได้เรื่องเลย นี่กล้วยบัว เดี๋ยวนี้กล้วยนี่กล้วยกล้วยเนี้ย
คะ
นี่ไงทุกคน
ว้าว มันจะเป็นข้าวเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เราจะเอารูปอะไรพี่
รีวิว
ไหน
บัวแปะ
ป๊อแป๊ะต้องทำไงป๊อแป๊ะอะ
โอเคทุกคนทุกคนทุกคน
แกไป เท
อันนี้เป็นสีอะไรคะเด็ก
ไม่รู้สีอะไรอ่ะ สีอะไรก็ได้
อี
สีเหลืองด้วยกัน
อี
แกะให้หนูหน่อยแกะไม่ได้สักคำเลย
พี่
กล้วยนะ
อ่ะ
นะนะที่กล้วยเจ๊
พอพอยุพอ
<laughs> ยุให้แกะอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ เอาเสร็จแล้วลูก
ไม่รู้ สีเหลืองหอมมาก
ขอบคุณหรือยังขอบคุณใคร
พอแล้วพอแล้ว
คนใครซื้อขนมให้ขอบคุณหรือยัง
ครับ
เอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เราขอบคุณครับ คุณครับ
<laughs> ไม่ได้เรื่องเลย